เฮ้ยร้านนี้ตัดให้จริงว่ะเฮ้ยโอ้โหหวัดดีน้อง
สวัสดีครับ
จำไม่ยุงได้เปล่า
ใช่ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับนี่น้องเมื่อกี้นี้พี่ให้น้องพี่เข้ามาขอตัดผมฟรี
ครับผม
นี่ลูกศิษย์หลวงปู่ศิลาด้วยใช่เปล่า
ใช่ครับผม
นี่ลูกศิษย์หลวงปู่ศิลาดูคลิปผมบ่อยมากครับแล้วก็ศรัทธาหลวงปู่ศิลา
ศรัทธามากครับ
ใช่ไหมครับทำบุญทำทานเป็นคนใจบุญอยู่แล้ว
ครับผม
พี่ครับคือผมอยากตัดผมกับโกนหนวดแหละครับพี่แต่เดี๋ยวผมเอาตังค์มาให้วันหลังได้ไหมครับพอดีวันนี้ผมไม่มีอะครับพี่ได้ไหมครับ
โอเคไอ้นี่ดูภัยสังคมมากๆดีมากดีมากเป็นอย่างนี้วันนี้มีร้านตัดผมร้านหนึ่งอยู่แถวบ้านพี่พี่ตัดบ่อยเข้าใจป่ะพี่เชื่อว่าร้านนี้เขานิสัยดีพี่มาตัดทีไรเขานิสัยดีมากแล้วก็พี่อยากทดสอบจิตใจเขานิดนึงเดี๋ยวกูทำโปรโมทร้านให้เขาแต่กูอยากรู้ว่าเขาเป็นคนดีจริงไหมเดี๋ยวมึงปลอมมาเป็นคนจนหน่อยได้ไหมไปขอเขาตัดผม
ครับ ครับ
แต่เราไม่มีตังค์ถูกป่ะ
โอเค
ตัวจริงเขามีตังค์นะแต่เราจะให้เล่นคือไม่มีตังค์เข้าใจเปล่านะเราก็ไปขอไหว้เขา
ครับพี่ได้ครับ โอเคครับ
แบบนี้
ครับ
โอเคไหม
สวัสดีครับเชิญครับ
พี่ครับ
ครับผม
ตัดผมกับโกนหนวดให้ผมได้หน่อยได้ไหมครับพอดีผมไม่มีตังค์วันนี้อะพี่เดี๋ยวผมเอาตังค์มาให้วันหลังได้ไหมครับ
โอเคได้ครับเชิญเลยครับ
ขอบคุณครับ
ตัดประมาณไหนดีครับ
ก็มีตัดผมกับโกนหนวดนะครับพี่ขอบคุณครับ
โอ้ให้ตัดให้จริงว่ะตัดให้จริงว่ะ
ได้ครับไม่เป็นไรครับ
เฮ้ยร้านนี้ตัดให้จริงว่ะเฮ้ยโอ้โหสวัสดีน้อง
สวัสดีครับ
จำไม่ยุงได้เปล่า
ใช่ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับนี่น้องเมื่อกี้นี้พี่ให้น้องพี่เข้ามาขอตัดผมฟรี
ครับพี่
ครับผม
ใช่ครับ
เราชื่ออะไร
ชื่อมาร์ทครับ
ช่างมัด
ครับผม
แล้วไอ้นี่หน้าโจรเลยไม่ตกใจเหรอเข้าบอกว่าอะไร
ไม่ครับ
ขอตัดฟรีหน่อยครับไม่มีตังค์
ไม่มีตังค์แล้วเราตอบเขาว่าอะไร
ให้ตัดครับผม
ทำไมอะทำไมให้ตัดฟรีอะ
ก็สงสาร
เหรอสงสารเขาสมมติมีคนมาตัดเนี่ยแล้วเขาไม่มีเงินตัดฟรีเขาด้วยเหรอ
ครับผม
โอ้โหน่ารักมากเลยผมบอกแล้วว่าร้านเนี่ยผมเคยมาตัดผมนะครับแต่วันนี้ผมไม่ได้เตรียมเขานะไม่ได้บอกเขาล่วงหน้าเลยมาแบบไม่ได้บอกแล้วให้ลูกน้องเข้ามานะครับเข้ามาเอาเป็นเอาตรงคือเมคเป็นคนจนเข้ามาขอบใจมาก
ครับ ครับผม
ที่ตัดให้เขาฟรีเนื่องจากเองมีน้ำใจ
ครับ
ที่ของนี้ทำโปรโมทให้ฟรี
ขอบคุณมากครับผม
ก็ขอบคุณมากครับพี่
เดี๋ยวทำโปรโมทร้านให้ฟรีเลยแต่มีข้อแม้ในอนาคตถ้ามีคนขอตัดแล้วไม่มีเงินตัดฟรีเขาได้ไหม
ได้ครับ
สมมุติเด็กจนๆเด็กนักเรียนตัดโรงเรียนให้เขาฟรี
ครับ ครับผม
สมมุติเป็นคุณลุงคุณตาคนแก่ตัดให้เขาฟรีนะ
ได้ครับได้ครับ
โอเคถ้ารับปากแล้วจัดไปทำวิดีโอโปรโมทร้านให้ครับ 19xx Barber Shop ร้านนี้ตั้งอยู่ที่ตลาดคุณยิ้มอุดมสุขครับ เป็นร้านตัดผมแบบทรงแฟชั่นผู้ชายนะจะตัดแนววินเทจจะตัดแบบไหนขอให้เป็นผู้ชายตัดได้ทุกอย่างตัดได้ทุกหัวโอ้โคตรเท่เลยร้านนี้วันนี้ลูกค้าเป็นพี่ชาวต่างชาติด้วยดูอินเตอร์เลยตั้งแต่คนไทยยันชาวต่างชาตินี้ฮะขนาดพี่ฝรั่งยังมาตัดเลยฮะ ข้อดีของร้านนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือร้านนี้สะอาดมากผมบอกเลยดูฮะดูการเตรียมอุปกรณ์ของเขานะครับในร้านสะอาดไม่มีเศษผมนะครับแล้วก็ decorate ได้แบบเอาว่าสะอาดนะครับถูกหลักอนามัยเลยมาตัดให้พี่หน่อยขอซอยออกนิดนึงนะครับแล้วก็กันตรงเส้นนี้พี่คมๆหน่อยได้ไหมใช้มีดโกนมา ลุยฮะผมตัดผมเสร็จเนี่ยนะครับจะกันนะครับจะกันจรกันหนวดจะเล็มขนจมูกจะเล็มขนหูอะไรทุกอย่างเขาคิดแค่200 บาทเขาน่ารักมากผมเนี่ยเป็นคนจุกจิกเรื่องมากเขาก็ไม่บ่นนะครับนี่คือความน่ารักของร้านตัดผมร้านนี้และ ที่สำคัญคือเขาน่ารักมากเขามีน้ำใจมากเห็นปะเขาใจบุญมากมาตัดร้านนี้ดีไม่ดีเจอผมด้วยคุณได้ตัดผมกับร้านที่ถูกหลักอนามัยตัดเท่มากถ้าตัดไม่ดีจริงผมไม่มาตัดร้านนี้หรอกพี่ว่าไม่ว่ะเฮ้ย
ไม่เลยครับพี่
ไม่ว่ะไม่มีที่ติเลยว่ะเฮ้ยหล่อเว้ยเอ้ยต้องงี้ดิวะเฮ้ยขอบใจมาก
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบใจมากขออนุญาตช่างตัดผมร้านนี้ไม่ได้มีคนใจดีแค่นี้นะฮะช่างตัดผมร้านนี้นิสัยดีทุกคนนี่ลูกศิษย์หลวงปู่ศิลาด้วย
ครับผม ใช่
ใช่เปล่า
ใช่ครับผม
นี่ลูกศิษย์หลวงปู่ศิลาดูคลิปผมบ่อยมากครับแล้วก็ศรัทธาหลวงปู่ศิลา
ได้ครับ ศรัทธามากครับ
ใช่ไหมครับทำบุญทำทานเป็นคนใจบุญอยู่แล้ว มันหามันทำมันทานมันหาคือขยันทำมาหากินเนาะไม่เกี่ยงเงินน้อยไม่คอยวาสนามันหามันทำก็ขยันอยู่แล้วเปิดทุกวันทำงานทุกวัน
ครับผม ครับผม
นะครับและสุดท้ายมันทานมันทานคือเราอาชีพเป็นช่างตัดผม
ครับผม
คนไหนมาใช้บริการเราก็รับเงินถูกต้องแล้วแต่บางคนก็ไม่มีเงินเขายากจนอย่างเด็กนักเรียนบางคน
ครับ
ใช่ครับก็ต้องช่วย
ไม่มีเงินมาตัดให้ตัดไหม
ให้ตัดครับ
ให้ตัดฟรี
ฟรีครับผม
คนแก่คนเฒ่าบางทีเขาไม่มีเงินเขาลืมเงินมาแบบเมื่อกี้นี้
ก็ตัดฟรีครับ
ก็ตัดฟรีเช่นกัน
ตัดฟรีใช่ครับ
ขอให้น้องๆสองคนบุญวาสนาในอนาคตขอให้มีร้านของตัวเองนะครับ
ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ขอให้ทำธุรกิจอะไรขอเจริญเจริญเนาะ
ครับ
ครับ
มัน
ครับ
ผม
หามันทำมันทาน
คร
ขอบคุณคัรับ
บ
ถ้านึกถึงร้านตัดผมให้มาตัดผมร้าน
19XX Barber Shop
19X Barber Shop
ตัดจบ ใครที่เห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับคุณนะครับช่วยกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดให้กำลังใจกดแชร์กดด่ากดอะไรก็ได้ครับกดหรือยังฮะฝากกดด้วยครับกด Subscribe ให้หน่อยนะครับผมจะได้มีกำลังใจไปเชิญคนดีๆเป็นคนเจ๋งๆมาสัมภาษณ์ในรายการกันเอ้าใครกดขอให้เจริญเจริญจ้า